ก็เคยช้ำใจ แบกเอาไว้มากมายเกินไป เหลือทน ไม่รู้จะโยนให้ใคร
ต่อได้แล้ว เก่ง
ฮัลโหล โอ้ยพี่เก่งสวัสดีครับพี่
บนแผ่นดิน ที่มันกว้างใหญ่
เก่งเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
หากจะพอฟังความตรอมใจ
เอ้ยพี่แฝดพี่ไงพี่
ที่ดี ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา
แฝดพี่เก่งไงพี่เก่งเองพี่เองเองลูกซื้อเก่งอ่ะ
เจ็บใจนะเพราะรักมากไป
เป็นไงบ้างสบายดีสบายดีเปล่า
ไม่เตรียมใจ
โอ้ไม่มาเที่ยวหากันเลยว่ะเฮ้ยพี่
ไม่ระวัง ก็เพราะมัวแต่ไว้
ฮะ พอดีพาเจ๊นกมากินข้าว
เก็บความ
ฮะ
ที่ให้ไป
เอออยู่นี่อยู่ลำพูนนี่
ลงใน ดิน และ
อ่าอ่าเจ๊นกมาลำพูน
มัน ให้เสียไปจากใจ
มาหาผมมามามา เออมากับพี่วุฒิเนี่ยมาถึงวันเนี้ยแล้วก็เลยพาแกมากินข้าว
วันและคืน
แล้วพี่เก่งเป็นไงบ้างสบายดีเออเรื่อยๆว่ะพี่ก็โอเคอ่ะ
ที่เรียงเลื่อนผ่าน ผ่านชีวิต ทนมานาน เหลือเกิน
ฮะ
ไม่ต้องจับ
มันเกินจะทนแล้วใจ
อ๋อ
บอกดิขึ้นมามาหาได้
ยัง ยังว่ะพี่พี่พูดอย่างนี้ดิวะว่าจะยืม